มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาหมก หมกหน่อไม้ค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะหมู หมูมาตำบักพริกกันค่ะ ตำบักพริกหอมแดงค่ะ อันนี้แม่นตะไคร้ค่ะยายจิ๋มปั่นไว้ ตำมันน่าแหลกพี่น้อง <laughs> ก็เลยไปปั้นเอาตะไคร้ แต่บักพริกก็ตำเอาค่ะกับหอมแดงนะ หมกบ่อ นี่ค่ะน้ำยายนั่งยายจิ๋มไอ้ คั่นไปแล้วพี่น้อง ใส่ข้าวเบียร์ไว้แล้ว เอาสิปรุงก่อนค่ะพี่น้อง ปลาแดก แนวขาดบ่ได้ค่ะแนวผงจักหน่อย ชูรสจักหน่อยค่ะพี่น้อง เอาหมูลงค่ะ คนให้มันเข้ากันก่อน หน่อไม้ค่ะพี่น้อง นี่แม่น ผักอีตูไว้แต่ใส่ที่หลังค่ะพี่น้องค่ะตั้งไฟแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็สิ ให้หมูสุก ใส่ผักอีตูกะใส่ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ใส่เห็ดฟางน้ำค่ะ พอแล้วค่ะพี่น้อง น้ำก็งวดลงหมดแล้ว ผักอีตู ผักซี่ ต้นหอมค่ะพี่น้องใส่ลงไปค่ะ อ่ะแล้วล่ะพี่น้องไปไปแซ่บๆน้ำยายจิ๋มค่ะ หมกหน่อไม้ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มอูหน่อไม้หรือว่าหมกหน่อไม้หมกหม้อค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย หอมหอม หอมผักอีตูหอมตะไคร้ หัวสิงไข่เฮ้านี่แหละมาพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่าค่ะ ผัก กันจองลวกก็มีค่ะพี่น้อง ผักอีเลิศ ทางนี้เป็นผักกาด สลัดกับไอ้ ผักกระโดนพี่น้องค่ะ <laughs> มา แซ่บๆน้ำกันค่ะ หอมขนาดพี่น้องแซ่บแซ่บขนาดเพิ่งเนี่ย หมกใส่หมูพี่น้อง ใส่เห็ดเฟี้ยงนำ มา แซ่บๆน้ำกันค่ะ ลวกผักพาย หรือว่าผักกันจองเดี๋ยวพี่น้อง หอมพี่น้องหอมหอม หอนๆเลยเด้พี่น้องเอ้ย เห็ด สะระแหน่พี่น้อง อืม แล้วก็เสียงมันจอมยังกันเนาะ งามกรอบ จ้าพี่น้องแซ่บแซ่บ ไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ หอมหอม หอมตะไคร้หอมผักอีตู เอ้ามื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะสวัสดีค่ะ